แคปหน้าจอซัมซุง เอส ยี่สิบสอง Ultra อ่ะวายจากไหนวะ
ไม่ไม่
ตุ้มนะตุ้มตุ้ม
นั่
ว่าแล้ว
น โอ๊ย พังเลยมึงข้างหน้า
ควายมาจากไหนวะเราอะเกือบโดนนี่นี่ เรามีกล้อง
เอ็งเอ้ยสงสารแกมากเลยน่ะ เอ็งอะกดไฟฉุกเฉินแล้วแต่คนนั้นน่ะไม่ไม่ไอ้นี้อะ
ไม่เห็นไงแกไม่เห็นแกมาเร็วด้วยเขาเห็นตั้งแต่มันโผล่มาแล้ว แคปหน้าจอซัมซุง เอส ยี่สิบสอง Ultra อ่ะวายจากไหนวะ
ไม่ไม่
ตุ้มนะตุ้มตุ้ม
นั่
ว่าแล้ว
น โอ๊ย พังเลยมึงข้างหน้า
ควายมาจากไหนวะเราอะเกือบโดนนี่นี่ เรามีกล้อง
เอ็งเอ้ยสงสารแกมากเลยน่ะ เอ็งอะกดไฟฉุกเฉินแล้วแต่คนนั้นน่ะไม่ไม่ไอ้นี้อะ
ไม่เห็นไงแกไม่เห็นแกมาเร็วด้วยเขาเห็นตั้งแต่มันโผล่มาแล้ว แคปหน้าจอซัมซุง เอส ยี่สิบสอง Ultra อ่ะวายจากไหนวะ
ไม่ไม่
ตุ้มนะตุ้มตุ้ม
นั่
ว่าแล้ว
น โอ๊ย พังเลยมึงข้างหน้า
ควายมาจากไหนวะเราอะเกือบโดนนี่นี่ เรามีกล้อง
เอ็งเอ้ยสงสารแกมากเลยน่ะ เอ็งอะกดไฟฉุกเฉินแล้วแต่คนนั้นน่ะไม่ไม่ไอ้นี้อะ
ไม่เห็นไงแกไม่เห็นแกมาเร็วด้วยเขาเห็นตั้งแต่มันโผล่มาแล้ว